ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เซ็กซี่ทะลุพิกัด ลีจีนา ริงเกิลสุดเอ็กซ์ศึก ONE ติดอันดับท็อป 10 โลก 2020 แม้กับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จะทำให้เราพลาดเห็น ลีจีนา ริงเกิลสาวสุดสวยของศึกการต่อสู้ ONE แชมเปี้ยนชิพบนสังเวียนมาอย่างยาวนานอย่างไรก็ตามเธอยังคงเป็นขวัญใจของหนุ่มๆเสมอ และถือเป็นโชคดีที่โลกทุกวันนี้มีช่องทางการติดตามที่มากกว่าในอดีต โดยเธอมักถ่ายรูปอวดเรือนร่างผ่านโลกโซเชียลให้แฟนๆได้ชมอยู่เป็นประจำสำหรับริงเกิลสาวชาวเกาหลีใต้ ได้รับการยกย่องให้เป็นสาวข้างสังเวียนอันดับต้นๆของโลกโดยติดท็อป 10 จากการจัดอันดับของ Ring Girl in MMA ในปี 2020 ซึ่งเธอติดอันดับ 10 แถมยังเป็นริงเกิลชาวเอเชียเพียงรายเดียวที่มีชื่อติดทำเนียบ นอกจากนี้เธอยังเคยคว้าตำแหน่งริงเกิลแห่งปี 2018 ในการประกาศรางวัลของศึก ONE แชมเปี้ยนชิพที่ประเทศสิงคโปร์โดยสาวสวยจากเมืองอันดองที่มีหุ่นสุดสะท้าน เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้สุดฮิตเมื่อปี 2016 ก่อนกลายเป็นขวัญใจแฟนๆ มากมายทั่วโลก ซึ่งกว่าที่เธอจะก้าวมาถึงจุดนี้ เธอเคยได้รับการบรรจุเข้าทำงานในธนาคารชินฮัน องค์กรทางการเงินของประเทศเกาหลีใต้ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่ที่เป็นนางแบบก่อนค้นพบตัวเองและเริ่มต้นเส้นทางอาชีพด้วยการเป็นนางแบบแฟชั่น และในเวลาไม่นานเธอก็กลายเป็นที่รู้จักทั่วเกาหลีใต้ หลังเธอสามารถชนะเลิศการประกวดมิสบิกินี่ของนิตยสารแม็กซิมโคเรียนอกจากนี้อีกหนึ่งความสามารถของเธอก็คือการเป็นดีเจชื่อดังที่รับงานโชว์เปิดเพลงในผับ และสร้างความ entertain ให้กับแฟนๆ ซึ่งปัจจุบันเธอกลายเป็นอันดับต้นๆของประเทศไปเรียบร้อย ข่าวสั้นทันโลก